อีเซฟกูว่าไม่ทันแล้วแหละอีเหี้ย ถึงทันเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปดูเครียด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  ไม่มีสีดำไม่ดูเครียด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 สิ้นสุดพรุ่งนี้ สิ้นสุดพรุ่งนี้เหมือนบีบคั้นกันเลยนะคะเนี่ยสรุปเอาสีนี้เนาะ
อืม
สรุปเอาสีนี้นะ
สีนี้แหละ
จบ ทำทำไม อี พี นี้ เราอยู่กันครบหน้าเลยนะคะทั้งครอบครัว
รถสปอร์ต
กับรถสปอร์ตคันใหม่
มีโหมดสปอร์ตด้วยนะ
นิสสันมาร์ชค่ะ ที่ใช้มาแล้วเก้าปี
นี่นี่ แล้วนี่กูนั่งนะหนูกูนึกว่ารถกูนึกว่ากูย้อนยุค
ทำไมอ่ะ
นี่ค่ะ อะไรเอ่ย
มันร้อน
กูนึกว่ากูนึกว่ากูย้อนยุคไปอยู่สมัยตอนกูเด็กๆสมัยเด็กๆกูเกิดไม่ทันกันนะไม่มี
พัดลม
ไง
option แอร์มาให้อะรถสมัยก่อน
อ๋อสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้หรอ เป็นพัดลมแบบ
คือถ้าคุณถ้าคุณอยากจะมีแอร์คุณต้องไปติดแอร์เพิ่มแล้วแพงมากแต่ถ้าคุณไม่มีงบที่จะติดแอร์คุณต้องเอาพัดลมมาติดอย่างนี้เลยค่ะ
หรอ จริงอะ
เออเออจริงๆ
แล้วดิฉันเพิ่งค้นพบนะคะว่ารถนิสสันมาร์ชดิฉันมี
ใช้มากี่ปีแล้วใช้กี่ปี
ใช้มาประมาณจะสิบปีละ
ใช้มา เออแปดปีได้
นะ
เอามาให้อีเซฟใช้เพราะอีเซฟเขาจะเปลี่ยนรถจาก
เออ
เบนซ์นะคะเป็นดีพอ
เออเขาจะเป็นแบบว่ามนุษย์อ่า family man family ครอบครัว
Family Man เขาอยากได้รถ เอส ยู วี เป็นรถไฟฟ้านะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนจากเบนซ์ไปที่ฉางอันนะคะ ก็คือเป็นรถดีพอนะคะ เขาก็เลยค้นพบว่ารถนิสสันมาร์ชดิฉันนั้น มีโหมด
โหมดสปอร์ต
โหมดสปอร์ต ซึ่งกูไม่รู้เลย กูใช้มาประมาณแบบอีดอกแปดปี กูก็ขับเป็นเต่าแถวบ้านกูไปนะคะทำไงเซฟบอกดิ
ก็กดปุ่มข้างล่างเกียร์เนี่ยเนี่ย
ข้างล่างเทียนมันมีหรอ
ฝั่งขวาฝั่งขวา
แล้วมึงรู้ได้ไง มึงไปดูใน YouTube ป่ะหรอ
นิ้วไปโดน
นิ้วไปโดนแล้วมันก็เป็นสปอร์ตเลย
<laughs>
แล้วมันก็พุ่งเลย
อืม
แล้วมันใช้ดีไหมอะ
ใช้ดีนะ
เออ
แบบขับแถว
ดีมันคล่องตัวดี
ในกรุงเทพอ่ะ จอดก็ง่าย
เออ
จอดช่องแคบๆที่ไม่เคยจอดได้
เออ
ก็เข้าไปได้แล้วเปิดประตูได้สบาย
ไม่ข้อดีมันประหยัดน้ำมันด้วย
เออเออจริง
เออ
รู้ป่ะที่เราอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยไปแบบว่าแค่ไปกินข้าวสามวันเติมวันห้าร้อย
นะ จริงจริง
เออเบนซ์อันนี้คือเบนซ์
เออเห็นปะ
เบนเบนเบน
เออสามวันห้าร้อยแค่กินข้าวแถวเนี้ย
วันละสองโล
แต่
เออ
สามโล
อันเนี้ยเนี่ยเติมเท่าไหร่วันนั้นอะ ยังไม่เยอะเลย
พันสาม
พันสามเนี่ยอยู่
ไปโรงงาน
อยู่ได้เป็นเดือนนะจะบอก
ได้กี่วัน เป็นเดือนนะมึงตอนที่มาซื้อมาเซอร์ไพรส์กูอะที่ก่อนตอนที่กูกลับลาลีสามวันอะแล้วกูกลับมาเจอนิสสันมาร์ชอะโดยที่กูไม่รู้ตัวว่านางไปแอบไปซื้อมาใช้อะ
ไปสองที
แล้วกูตกกระใจมากเพราะว่ากูอะเกลียดรูปลักษณ์นิสสันมาร์ชมากอันนี้กูพูดเลย แล้วกูรู้สึกว่าเอ๊ะซื้อมาทำไม เพราะว่านิสสันมาร์ชอะเป็นอะไรที่กูโคตรเกลียดที่สุดในบรรดารถเล็กเลยเว้ยเพราะว่ากูอะคือมึงเข้าใจไหมว่าเราอะความใฝ่ฝันของเราเนอะแจ๊สยาริส
อายาริสก็ยังดีนะ
ซิตี้อะไรอย่างงี้มึงเข้าใจไหม
หรือว่าสวิต
สวิฟเออ
สวิตตอนนั้นกำลังดี
กำลังแบบกำลังมาแล้วกลับมาบ้านกูเจอนิสสันมาร์ชกลับมาเสร็จปุ๊บอุ๊ยนิสสันมาร์ชจอดอยู่ที่บ้านตกกระจายคิดว่ารถเพื่อนแม่กูเปล่าค่ะแม่กูซื้อมาเอง ใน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 ราคาเงินสด ซึ่งซื้อมาประชดประชันกู ปรากฏแม่กูบอกว่าเออมันใช้ดีนะนู่นนี่นั่นไปลองขับมา เออพอกูเชื่อป่ะพอกูอ่ะขึ้นไปขับครั้งแรกในชีวิตอ่ะ กูรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยตกใจไงว่าแบบเฮ้ยมันใช้ดีจริงๆแล้วตั้งแต่นั้นอ่ะ รักนิสสันมาร์ชมาก
เออ
แล้วตั้งแต่นั้นอยากเปลี่ยนเป็นนิสสันมาร์ชเลยเหรอเซฟ
เอออยากเปลี่ยนเลย
อะไรคุ้มสุด
ไฟฟ้าดีพอดี
เออ
เรานึกถึงการใช้งานดิ
เออ
เออ
เพราะว่าเราก็ต้องเก็บค่าเทอมลูก เก็บอะไรที่มันสะสมไปจนอนาคตของลูกเนาะ
เออ นี่ล่าสุดเดี๋ยวเจนี่ไว้ส่งส่ง
นี่แหละ
list ของลูกมาคร่าวๆเนี่ยไม่ก็เหมือนแบบให้เตรียม
โห
ให้เตรียมของลูก
โห
เนี่ยอันนี้คือเพิ่งเริ่มต้นนะ
เยอะไปป่ะ
อีเหี้ย
เยอะเกิน
หลานกูต้องใช้ของเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อันนี้แค่แรกเกิด
โอ้โห
เตรียมรับมือคุณพ่อมือใหม่ทำไงคะต้องเปลี่ยนรถอย่างเร็วเลยเห็นไหม
เปลี่ยนรถหาเงิน
อีเซฟกูว่าไม่ทันแล้วแหละอีเหี้ย ถึงทันเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปดูทันทันทันเว้ยทัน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  ทัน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 
ดำปะ
ทัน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 เว้ยอีเซฟทันทันมึงมึงพุ่งเข้ากระจกไปเลยมึงพุ่งเข้ากระจกเลย
อีบ้ามัน
โอ้ยเราก็ไปดูรถกันนะคะคุณผู้ชม ทำทำไมอะทำทำไมไอ้ดาวอุ้ยไอ้คันนั้นน่ารักจังเลยอะ
เออ
เขาให้ถ่ายได้ไหมเนี่ย
แมวไงเหมือนตาแมว
เซฟไม่เห็นมีเลยมึงโกหกกูเซฟมึงโกหกกู
ตาไหนอะ
มึงกูให้กูสายรีบมา
อันนี้มันสีน้ำเงินนี่ใช่ไหม
งงมาก ดิฉันอยากเห็นรถสีดำเบาะสีส้มอะค่ะ ช่วยโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เวลาขึ้นนั่งอ่ะมันเป็นยังไง ดีพอมานั่งมันรู้สึกโอโถงเออมันดูโอโถงโออากว่ากว่าเกียร์
โอ้อ่า มันดูเป็น feel แบบ luxury
ใช่
มันดูเป็น feel แบบ like it's my dream
อะไรนะแอน
สีขาวใช้ไม่ได้ใช่ ไหม
like the car is my dream come true
ก็ไม่ก็ไม่ชอบขาวอ่ะ
ไม่ถ้าขาวกับดำอะถ้าขาวกับดำอะ
ถ้าขาวกับดำขอเลือกดำ
เลือกดำเพราะว่าทั้งสองคนมันถูกโฉลกกับสีดำไง
อืม เออ
เข้าใจความหมายปะ
อืม
คือถ้าขาวกับดำยังไงมันก็ต้องเลือกดำอยู่แล้วแล้วก็มันเราเราใจก็ชอบดำเฮ้ยแต่สีนั้นก็สวยนะอีเซฟสีเทาอะ
เทาอ่ะ
เทาเบาะส้มก็เหมือนจะสกิปเก๋อยู่นะจ๊ะ เพราะเทามันดูไม่เก่าด้วยนะแล้วไม่ไม่ล้างก็ได้ สีเทาเป็นสีเป็นรถสีที่มึงไม่ล้างสองเดือนอะ ก็ดูไม่เก่าเว้ย แต่ดีพอพอขึ้นมาแล้วเหมือนมันเป็น feel แบบ it's my dream car
นี่ แล้วเวลามองมันก็จะเป็น feel นี้
Luxury
เออ
อืม
เนี่ยมองแล้วมันจะ feel ดีคนหลังอ่ะ
เสียดายไม่มีสีดำให้ดูเนาะ
เครียดมากเลยเครียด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  ไม่มีสีดำไม่ดูเครียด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 
คือถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าหากว่าข้าวจะรบกวนให้คุณลูกค้ามาเป็นแบบวันพรุ่งนี้ก็ได้ได้ไหมคะเดี๋ยวข้าวอ่ะจะพาขึ้นไปดูบนชั้นสี่คือรถของเราจอดสำรองไว้บนชั้นสี่แต่ว่าเราเพียงแค่ว่าเราไม่ได้เอามาตั้งโชว์ไว้ที่
อ๋อ
แต่วันนี้ไปดูได้หรอ
ดูตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยได้ไหมคะณบัดนาว
มันมันมืดนะลูกค้า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะไม่ค่อย
ไม่เป็นไรอะถ้าอยากเห็นตัวจริงเลย
ตอนนี้เลยวิ่งขึ้นไปดูตอนนี้เลย
อ่ะไปไปยัง
โอเคได้ค่ะ
โอ้ยคุณข้าวน่า
ไงไปยังไง
ได้ค่ะ
รักมากเลยอ่ะเนี่ยค่ะคุณข้าว
ได้ค่ะ
จากนั่งแช่กันไปตั้งครึ่งชั่วโมง
โอ้คุณข้าวเมื่อกี้คือหายใจไม่ออกนะเห็นไหมคนดวงดีก็มักจะได้เสียตังค์ เราไปดูกันนะคะคนสวยก็ดวงมักได้เสีย เสีย เสีย
สติ
ขออภัยจริงๆค่ะคือเหมือนเขาเก็บกุญแจเข้าทางออฟฟิศแล้วอะค่ะพอดีว่ามันมันถึงเวลาที่ออฟฟิศเขาเลิกงานเขาก็เลยเก็บ
อุ้ยคุณข้าวแล้วมันจะเดินยังไงไหวล่ะ
จริงๆคือยังไงดี
เราฉลาด เราเอารถเราไปเลยค่ะ นิสสันมาช่วยคุณได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะฉะนั้นนะไปจองกันเลยค่ะ สรุปอีดอกคลิปนี้คนมันไม่มาจองดีพอนะ ยอดขายนิสสันมาถล่มทลายอีดอก คุณข้าวจะให้กูเดินขึ้นเมื่อกี้กูคิดว่าคือเดินขึ้นเขาคิชกูฏดีนะที่กูมีรถนิสสันมาร์ทคู่ใจกูเนี่ย เหยียบมิดเลย เกือบขึ้นไม่ได้ละอีเซฟมึงเหยียบเดี๋ยวมิดไปไหม เสียงเครื่องอื่นว่าอีดอกเขาคิชกูฏ นี่ไง เต็มเลย โอ้ยรถเยอะมากอีดอก แสดงว่าอีดีพอคือต้องขายดีอย่างควายนะ คุณข้าวไหนสีดำ และสีเทาเบาะส้มอะคะ
ส่วนมากสีทองสีดำจะอยู่มุมโน้นนะคะ
อยากดูดำส้มกับเทาส้มอันนี้ไงเทาส้มเซฟนี่ไงเทาส้ม วิฝุ่นไม่เยอะเลยนะ ฝุ่นไม่เยอะเลย
เทาทูโทน
ไม่กล้าตัวโดนเลยอ่ะ อันนี้เทาหรือดำเนี่ย
เทาเทาเทาดำจะหลอกกว่านี้เยอะ เจอยัง
เซฟเทาหรือดำ ไปดูดำเลย อ่ะดำดำดำ ดำสวยกว่าเยอะ
เออนี่ว่าดำสวยกว่า
ดำเวลาโดนแสงก็จะมีความเป็นเกล็ดสีน้ำเงินนะ
แล้วถ้าแบบล้างเงาเงาอ่ะ
มีเกล็ดสีน้ำเงินด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่สวย คือจะเป็นเอ่อเวลา
โดนแสงแดดโดน
นี่ไงจริงๆด้วยนี่ไง
ที่เขาโดนแสง
นี่ไงมีเกล็ดแบบสีน้ำเงิน
เออว่ะ
อุ้ย
เออเหมือน
สะพรึงมาก
นี่ไงนี่ไงนี่เห็นเห็นเห็น
ข้างในกล้องมองเห็นปะเห็น
เห็นไหมเฮ้ย
ถ้าเจออยู่จอดแดด
อุ้ยแต่ถ้าเกิดสีอื่นไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าค่ะลูกค้า
อุ้ยเก๋มากค่ะ
คือเวลาที่เขาโดนแสงโดนแดดเนี้ยจะสวยมากค่ะ แล้วบางทีอาจจะมองเป็นสีน้ำเงิน แต่พออยู่ในร่มนี้ก็จะเป็นสีดำปกติเลย
สีดำ
เออดูดิเป็นประกายเลยอ่ะ
เป็นประกายสีน้ำเงินแบบ
งงมาก
อุ้ยมันคือรถของเรานี่ เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้โปรมอเตอร์โชว์ฟรีประกันภัยสามปีจะสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้า
สิ้นสุดพรุ่งนี้
อ่ะเราไม่ต่อโปร
สิ้นสุดพรุ่งนี้
ไม่ต่อแล้วค่ะ คือเขาต่อมาจากงานมอเตอร์โชว์
สิ้นสุดพรุ่งนี้เหมือนบีบคั้นกันเลยนะคะเนี่ย
คือถ้าหากว่าเป็นด้วยของก็จะไม่ได้เป็นเอ่อประ
ดูเสร็จยัง
มันไม่ต้องดูอะไรแล้วแอนมันเกล็ดน้ำเงินอะ
กันภัยสาม
เออมันกลายเป็นเกล็ดน้ำเงินเลยนะแอน
มันไม่ต้องพูดอะไรแล้วไหม เพราะว่ารู้ๆกันอยู่ว่าใครที่ถูกโฉลกสีน้ำเงินตอนแรกเซย่าจะเอาสีนี้
อืม
แต่ด้วยความที่น้องชายอ่ะ ชิงตัดหน้าเอาสีนี้ไปก่อน
ไปก่อนแล้ว
ซึ่งเราจะซื้อสีเดียวกันเนี่ยมันก็เพื่อ
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไร
แค่ซื้อยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกัน
ก็
ก็
รุ่นเดียวกันก็เพื่ออะไร
เพื่ออะไรก็ไม่รู้ละ
ก็เพื่ออะไรมากพอละ
ก็ไม่รู้ ก็ทำทำไม
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ตัดสินใจว่าทำทำไม
ทำทำไม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างต่อ
เอาไปห้องแอร์ค่ะ
อันนี้คุณเซย่าใช่ไหมคะ
อุ้ยรู้จักยากด้วยเหรอคะเนี่ย
คือหน้าคุ้นมากค่ะเคยเคยติดตามเคยเคยเคยดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ น่าจะทักตั้งแต่แรกนะคะจะได้ไม่พูดอะไรไม่ไม่น่าทักออกมาดีที่รู้จัก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่น่ารู้จักย่าเลย ย่าเลยเป็นดูจะไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วค่ะเนี่ย
คือตอนแรกไม่
เชื่อไหมเมื่อกี้ฉันน่ะอยากกินมาม่ามาก แต่พอเขาบอกว่าเขาอะรู้จักฉันอะฉันไม่กล้าลุกไปต้มมาม่าเลยแล้วฉันน่ะก็ต้องแอบแอบตุ๊กแกผีทำเป็นบอกว่าอยากดูภายในเพื่อให้แกกินให้หมด เทปนี้พอแล้วแหละ
เออ
ก็นะคะปิดคลิปตรงแต่เท่านี้
ก็พอเขาบอกว่าเขารู้จักคุณเซย่าปุ๊บคุณเซย่าเงียบกริบ
เงียบกริบแล้วไม่พูดอะไรแล้วปิดคลิปแล้วปิดการถ่ายแต่เพียงเท่านั้นทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรต่อจากนั้น นะคะแล้วคือจะบอกว่าทำทำไม
เออ
กูทำทำไม อี พี นี้ก็คือกูมาทำไมกูทำทำไม
แล้วกูทำคลิปนี้ทำไม
กูทำคลิปนี้เพื่ออะไร แปลว่าแล้วทำทำไมส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่กูหน้าสดตลอดไป นะคะจะไม่มีคลิปที่สวยเลยหรือ วันนี้เรามาดูสีรถกันนะคะเพราะว่าภายในเราก็เห็นในมอเตอร์โชว์มาละ แต่ว่ายื่นให้เขาเลยค่ะที่รัก ตรงนี้เราก็มาดูกันอันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำ เห็นปะ สีดำ สีดำก็แบบ เวลาออกแดดก็จะเป็นเหลือบฟ้าๆนิดนึงเหลือบน้ำเงินนิดนึง นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประดิษฐ์มโนธรรมนะคะเลียบด่วนรามอินทรา อันนี้ก็จะเป็นสีเทา แต่ว่าเป็นภายในดำคลิปส้ม
ปิดฝาแล้ว
นี่
ไปอยู่นี่
ซาลามูเทตะกะตัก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 ตักตัก ส้มพอมันเดินมาแล้วมันแบบ มันรู้เลยว่ารถใคร จะเอาเทาทำไมในเมื่อมันมีส้ม อ้าว
แต่เมื่อกี้อ่า
ฮะทำไมแต่เมื่อกี้อะไร
ลืมกดถ่าย
ตอนเดินมานะอีโง่
<laughs>
เมื่อไหร่จะเลิกโง่ ขึ้นมาข้างในสิอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเร็วๆสิ โอ้แอร์แบบอีดอก นี่หันมาทางนี้หน่อย ปรับแอร์อย่างนี้ก็เลยจ้ะ เวอร์ปะ Hi ดีพอ Hi ดีพอ ฮัลโหลดีพอ Hi ดีพอ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปิดม่านบังแดด
โอเคค่ะ เปิดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เก่งมากดีพอที่ทำตามที่ฉันสั่ง มึงไม่ทำตามคำสั่งกู มึงเป็นลูกกูที่ดื้อมากนะ ทีทีอรดีศรีพิญโย จัดการมัน สรุปเอาสีนี้เนาะ
อืม
สรุปเอาสีนี้นะ
สีนี้แหละ
จบ จบที่สีนี้ ก็คือสีส้มเบาะส้มนะ
ส้มส้ม
เอออ่ะโอเค
สีนี้พอไหม
สวยนะสวยแล้วยังดูดิ
สวยแต่เนี่ย เพิ่งมาเห็นน่ะ ทำไมเบาะมันเป็นอย่างนี้วะ
อ้าวก็มันเป็นลายแบบฉลุแบบเบลลี่ไง
เหรอ
ทำไม มึงจะมีปัญหาที่อะไรอีกฮะ ฮะสรุปเลยนะคะ สรุปนะส้ม ทุบสีส้มจบ เพราะว่า จะเทาทำไมอ่ะ ในเมื่อเขามีส้ม ต้องให้อะไร
ที่มันจะใช้ออกจากรถได้ก็คือ
ฉั น
ใบ ขี่ขับนะคะ
พอละจบกับที่การต่อรองเพราะฉะนั้นเราขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้
ออกประชุมลับ
เพราะว่าขอประชุมลับ
This type shit had me wildin'. Last minute trips to the islands. Drip, drip, drip when you're sliding. Flip, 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 baby, ride it. Don't hesitate when you in it, 'cause you know I like it. Making up a date for you.